And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ นี่เป็นช่อง bomzaghi4 นะฮะซึ่งเป็นช่องที่ปกติเวลาผมทำคลิปรีวิว ผมก็จะทำคลิปรีวิวแบบจัดเต็มเลยนะ เอาไปลองเล่นด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าจัดเต็มแบบนั้นเนี่ยมันใช้เวลานานนะครับผมในการทำหนึ่งคลิปก็ประมาณ สี่ ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับไปลองเล่นหลายแมตช์มากไม่ต่ำกว่า สิบ แมตช์นะครับลองเล่นแบบถึงพริกถึงขิงไปเลยนะครับแต่ในคลิปนี้ผมขออนุญาตมารีวิวแบบแนวทางการอัพคล้ายๆกับช่อง bomzaghi รีวิวนะครับหลายคนไปติดตามช่อง bomzaghi รีวิวอยู่แล้วนะครับผมเป็นช่องที่ผมทำขึ้นไว้เอาไว้รองรับนักเตะที่อาจจะลงคลิปในช่องหลักไม่หมดนะครับไปลงคลิปในช่องนั้นในการแนสอนแนวทางการอัพนักเตะใหม่ๆนั่นเองนะครับผมแต่ในคลิปนี้ขออนุญาตครับผมมาลงคลิปในช่อง bomzaghi4 เป็นช่องหลักนะครับเพราะว่าผมกำลังจะไปดูหนัง <laughs> จะไปดู Fast สิบเออไปดูช่วงบ่ายๆนี้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ลงคลิปวันนี้นะถ้าถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้นะครับผมเอ่อแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยขอสอน Ferran Torres นะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งนะฮะจะไปลงช่อง bomzaghi รีวิวนะครับสอนเดมเบเล่นะครับไปติดตามช่อง bomzaghi รีวิวด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวพาทุกคนมาดู Ferran Torres ก่อนนะคลิปนี้นะครับตอเรสเนี่ยจะมีร่างพิเศษออกมาแล้วนี่เป็นร่างที่สี่ของเขานะฮะก่อนหน้านี้มีออกมาสามร่างนะครับร่างการ์ดเขียวเนี่ยอันนี้ boost สี่เลยนะครับการ์ดเขียวปีกขวาร่าง Player of the Week นะครับผมเป็นร่างปีกขวา เก้าสิบสี่ จับลงทีมเป็น เก้าสิบแปด นะครับร่างนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะในเกมเพียงไม่กี่คนนะครับที่มีค่าพลัง boost ถึงสี่เมื่อจับลงทีมนะครับร่างนี้นะส่วนร่างทีมชาติสเปนเนี่ยเก้าสิบสี่เป็นเก้าสิบเจ็ดร่างนี้เก้าสิบห้านะครับอันนี้เป็น Club Selection เนาะที่อยู่ในแพ็คของแชมเปี้ยนชิพเนาะแล้วก็ร่างล่าสุดของเราไปร่างนี้อันนี้เก้าสิบห้านี่เป็นเก้าสิบแปดนะมันมีเก้าสิบแปด สองร่างนะครับอันนี้เก้าสิบสี่เป็นเก้าสิบแปดแล้วก็เก้าสิบห้าเป็นเก้าสิบแปดส่วนแพ็คทีมชาติเก้าสิบสี่เป็นเก้าสิบเจ็ดร่างของเราในคลิปนี้เนี่ยเก้าสิบสี่เป็นเก้าสิบเจ็ดนะครับผมก็เป็นร่างปีกซ้ายสไตล์เป็น roaming flank เหมือนกันกันหมดทุกๆร่างเลยอันนี้เดี๋ยวเราเปรียบเทียบก่อนนะว่าแต่ละร่างเนี่ยต่างกันมากน้อยแค่ไหนร่างใหม่เนี่ยดีกว่าหรือด้อยกว่าร่างเก่านะครับผมก่อนที่จะไปดูว่าอัพแบบไหนนะอันนี้เราเปรียบเทียบแบบการกด auto นะครับสังเกตว่าร่างเก้าสิบแปดร่างนี้นะครองบอลดีกว่านะครับผมแปดสิบแปด เก้าสิบเอ็ด แปดสิบแปดอันนี้คือเทียบแบบกด auto ไม่ได้ปรับอะไรนะครับแต่ร่างการ์ดเขียวอ่ะจะเด่นเรื่องของการจ่ายบอลร่างการ์ดเขียวผมชอบมากบอกตรงเลยเป็นร่างที่เปิดบอลแม่นนะครับเอาไว้เอาไว้เป็นปีกตัวเปิดหม่งได้เลยอ่ะใครชอบแบบสายเปิดหม่ง gaming นะครับเอาตอเลสร่างเนี้ยไปเปิดนะแม่นเลยนะครับยืนปีกขวาแล้วเป็นถนัดถนัดเท้าขวาเป็นเท้าหลักด้วยใช่ไหมแต่จริงๆร่างอื่นก็ยืนปีกขวาได้นะเนี่ยมันยืนได้ครับแต่ว่าค่าการเปิดบอลน่ะค่าพลังการเปิดบอลน่ะมันด้อยมันด้อยกว่าร่างนี้หมดเลยร่างร่างเขียวนะดีดีที่สุดเลยแหละแต่ว่าข้อเสียคือมันเปิด skill อะไรเพิ่มไม่ได้นะแล้วจบสกอร์ก็ดีกว่าด้วยนะครับลูกโค้งก็ดีกว่าด้วยนะร่างการ์ดเขียวอะแต่ speed ร่างทีมชาติสเปนเร็วกว่านะครับแต่ speed ต้นร่างนี้นะร่างเก้าสิบแปดเนี่ยแชมเปี้ยนชิพเนี่ยดีกว่านะครับแต่ร่างของเราอะดีกว่าเรื่องไหนบ้างครับเดี๋ยวดูก่อนใจเย็น เตะแรงยังไม่ใช่ balance stamina ก็เท่ากับร่างอื่น โอ้โห ดูแล้วเนี่ยคือทรงอาจจะอาจจะด้อยกว่าร่างอื่น สามร่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าดูทรงค่าพลังตรงนี้นะ แบบกด auto นะ มันมีเขียวๆแต่มันก็เท่ากับร่างนี้ มันมีเขียวๆตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันก็เท่ากับสองร่างนี้ เออ ดูทรงแล้วเหมือนจะด้อยกว่าในรายละเอียดนะ ในรายละเอียดบางอย่างย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเทียบกับสามร่างเก่านี้เลยนะครับผม แน่นอนอันนี้ร่าง standard ยังไงก็ร่างพิเศษดีกว่าอยู่แล้วนะ แต่นี่คือเป็นการเปรียบเทียบแบบกด auto นะครับ เพราะยังไงเดี๋ยวผมอัพเนี่ยผมก็ต้องมีปรับเพิ่มจุดเด่นเขามากขึ้นอยู่แล้วนะครับ ส่วน skill นะครับก็มี double touch นำมี sole control นำนะครับ ใครอยากได้ special double touch ก็ไปใส่ flip flap เพิ่มนะ ไปโอน skill flip flap เพิ่มก็จะเป็น special double touch ไปนะครับ pinpoint crossing ไม่ต้องเปิดเพิ่มนะครับ ก็มีอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเกิดจะเอาไว้เปิดโหม่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะเน้นแบบเอาไปเล่นปีกซ้าย พอตอเรสถนัดเท้าขวาใช่ไหมไปเล่นปีกซ้ายก็สไตล์ roaming flank ตัดมาหน้าปากหัวกะโหลกนะครับ แล้วก็เน้นยิงปั่นมากกว่า ถ้าแบบนั้นชอบแบบนั้นก็ไปเปิด skill พวกยิงนะฮะ skill ยิงอย่างเช่น โดยเฉพาะ skill ปั่น long range curler long range shooting อะไรพวกนี้ไปใส่เพิ่มก็ได้นะครับ เพราะว่า skill ยิงของเขาไม่มีติดมานะครับ แล้วก็การจบสกอร์ก็ เจ็ดสิบ กลางๆด้วยนะ คงดันไม่ถึง แปดสิบ ด้วยนะครับ อันนั้นคือการเปรียบเทียบแบบกด auto นะครับ ทีนี้มาดูของจริงนะครับผมว่าผมจะอัพแบบไหนนะครับ จะแก้ตรงไหนได้บ้างนะครับถามเวลตันก่อนนะครับปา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 ภาพเข้าไป ถึงแม้ว่าดูทรงแล้วเนี่ยอาจจะมีหลาย ๆ อย่างที่ด้อยกว่าร่างเก่าๆนะครับ แต่เราก็สามารถปรับปรุงแก้ไขได้ตามสไตล์ที่เราเล่นนะครับ ตอเรสเป็นปีกที่สามารถเล่นได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ปีกขวาปีกซ้ายแล้วก็เล่น ซี เอฟ ได้ด้วย แต่เล่น ซี เอฟ มันก็จะเป็นเอ่อ off style ไปเล่นปีกต่ำก็ได้นะ แต่เท้าหลักของเขาคือเท้าขวา แล้วก็ค่าพลังเท้าซ้ายเนี่ยก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้สูงกลางกลางแหละนะ ความแม่นยำในการใช้ก็กลางๆนะครับสำหรับการใช้เท้าซ้าย ครั้นจะเกิดเอ่อเล่นปีกขวาแล้วตัดเข้ามายิงเนี่ยมันก็จะเป็นการใช้เท้าที่ไม่ใช่เท้าหลักนะครับ การจบสกอร์ก็ไม่สูง จริง ๆ เราก็สามารถเล่นปีกซ้ายได้เหมือนเดิม เอาไปเล่นปีกซ้ายนะครับแล้วก็ตัดเข้ามายิงด้วยเท้าขวาก็ได้เหมือนกัน มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเล่นแบบไหน เพราะว่าถ้าเกิดคุณมีปีกอีกตัวหนึ่งอย่างเช่นเดมเบเล่นี่เดมเบเล่นี่เล่นในทั้งสองเท้าเดี๋ยวชมคลิปในช่องบอมสกี้รีวิวนะครับผม อันนี้ค่อยว่ากันในคลิปนั้นนะครับ แต่ว่าตอเลสเนี่ยถ้าเกิดยืนปีกซ้ายก็ต้องเน้นตัดเข้ามายิงด้วยเท้าขวานะครับ แต่ถ้ายืนปีกขวาก็ต้องเน้นเปิดโหม่งนะครับ แต่ค่าพลังการเปิดมันก็ต้องไปเน้นอัพเรื่องของเอ่อ lofted pass เพิ่มขึ้นอีกนะครับสำหรับผมเนี่ยผมมองดูแล้วนะครับ ถ้าเกิดเรากด auto ไปก่อนนะ เรากด auto นะปุ๊บอ่าได้ เก้าสิบสี่ โบนัสได้แค่ สาม นะครับ มันไม่สามารถทำโบนัสได้ สี่ ได้นะครับ ผมก็ไปถึง เก้าสิบเจ็ด นะครับ ถ้าเรากด auto ปุ๊บเนี่ยมันจะมี Aerial Strength นะครับติ่งมาหนึ่ง point นะครับผมเนี่ยเนี่ยพลังกระโดดลูกโหม่งความแข็งแกร่งตรงนี้นะครับผมเอาออกก็ได้ เอาออกเพื่อเอาไปอัพค่าทีม ถ้ากด auto แล้วเอา Aerial Strength ออกหนึ่ง point เก้าสิบสี่ ก็เป็น เก้าสิบเจ็ด เหมือนกันนะครับ ได้เอาหนึ่ง point ไปอัพค่าทีมได้เหมือนกัน แต่ว่าผมเนี่ยจะปรับนะฮะ ถ้าปรับแล้วตามสไตล์ของผมเนี่ยมันจะไม่เหลือ point ในการอัพค่าทีม แต่ว่าส่วนตัวผมมองว่าถ้าเป็น ตัวรุกนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้าหรือปีกอะไรพวกนี้ผมยัด stat เต็มๆไปเลยนะไม่ต้องไปอัพค่าทีมอัพค่าทีมให้พวกกองหลังหรือว่ากองกลางแบกแบกภาระดีกว่านะครับผมเพราะตอนนี้ค่าทีมมันก็ เก้าสิบ ทุกอย่างอยู่แล้วใช่ปะทุกตัวอยู่แล้วเนาะผมดูที่ Lofted Pass นะครับ Lofted Pass ตอนนี้เนี่ยมัน เจ็ดสิบหก สีส้มนะฮะคือถ้าเกิดจะเอายืนปีกขวาแล้วเน้นเปิดมงเนี่ยมันก็ดันไม่ถึง แปดสิบ สีเขียวอ่อนถ้าดันเนี่ยมันต้องไปลดอย่างอื่นหลายอย่างเลยเผลอๆมันจะ drop ลงมาอยู่ที่ เก้าสิบหก ด้วยไม่ถึง เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าความคิดผมนะถ้าจะอัพตอเรสร่างนี้เนี่ยผมว่าเน้นอัพไปเล่นปีกซ้ายดีกว่าเอาไปเล่นปีกซ้ายนะฮะแล้วก็เน้นตัดเข้ามายิงหรืออาจจะเล่นแบบผสมผสานก็ได้นะเป็น backup ก็ได้ครับกึ่งๆระหว่างปีกซ้ายปีกขวาจะเปิดมงจะตัดเข้ามายิงนะก็แล้วแต่จังหวะแล้วแต่ว่าปีกอีกตัวหนึ่งเราเป็นใครเราฟิตหรือเปล่ายังไงเป็นตัวทดแทนกันไปมาแล้วกันนะครับนับอัพอัพไว้กลางๆแล้วกันเพราะว่าคุณต้องเลือกระหว่าง passing นะกับ finishing หรือว่าการยิงโค้งด้วยนะครับแต่ว่ามันดันไม่ไม่ได้มากเนี่ย finishing มันก็ เจ็ดสิบห้า มันก็ดันไม่ถึง แปดสิบ แล้วโค้งก็ เจ็ดสิบสี่ มันดันไม่ถึง แปดสิบ lofted pass ก็ เจ็ดสิบหก ดันไม่ถึง แปดสิบ เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับตอเรสเนี่ยผมคิดว่าอัพไว้กลางๆแล้วกันอัพไว้กลางๆคือสามารถที่จะเล่นได้ทั้งสองรูปแบบนะครับตัดเข้ามายิงหรือว่าเปิดเปิดมงก็แล้วแต่จังหวะนะครับเออเราไปเน้นอย่างอื่นดีกว่าไอ้อย่างอื่นที่ว่าที่ผมจะเน้นนะครับก็คือเรื่องของการครองบอลฮะ ball control dribbling เนี่ยก็ถือว่าเป็นค่าพลังที่ แปดสิบแปดสูงสูงแล้วนะครับคือสูงแล้วเกือบจะ เก้าสิบ แล้วนะครับเราจะดันตรงนี้ให้เป็น เก้าสิบ สีเขียวเข้มไปเลยเพื่อให้ครองบอลกับเท้าดีขึ้นนะครับจังหวะพลิกหมุนจังหวะหลบอะไรพวกเนี้ย ball control เนี่ยสำคัญเหมือนกันนะครับสำหรับปีกเวลาพลิกเข้าไปหาจังหวะปั่นหรือเปิดนะครับผมก็เราจะดันตรงนี้ด้วยนะครับแต่เราจะต้องลดสิ่งที่ผมจะต้องลดนะครับและผมจะเสียสละนะฮะก็คือ kicking power speed นะครับ speed ต้นเนี่ยได้ เก้าสิบ สีเขียวเข้มไปแล้วเราจะลดตรงนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าปีกเนี่ยเน้น speed ต้นความคิดเห็นส่วนตัวผมว่าเน้น speed ต้นมากกว่า speed จังหวะออกตัวไปสำคัญกว่านะฮะออกแล้วให้หลุดให้ทิ้งระยะห่างดีๆนะฮะจะได้มีมีจังหวะมีพื้นที่มีเวลาในการหลุดเข้าไปเปิดหรือว่าตัดเข้ามายิงได้นะครับผมจะให้ความสำคัญมากกว่า speed ต้นมากกว่า speed นะครับเพราะฉะนั้นผมจะลดที่ lower body strength นะครับก็คือ speed นะมันก็ดันไม่ถึง เก้าสิบ อยู่แล้วลดที่ lower body strength นะครับผมลด speed จาก แปด นะปึ๊บเหลือ เจ็ด เหลือ หก นะมันก็จะทำให้ kicking power เตะเบาลงไปด้วยนะครับเป็นสีส้มไม่เป็นไรผมคิดว่าไม่ไม่น่าจะส่งผลอะไรมากนะครับรวมถึง stamina ด้วยนะครับอันนี้เราลดต่ำกว่า หก ไม่ควรแล้วเพราะว่า stamina ตอนนี้ แปดสิบ สีอ่อนแล้วนะครับผมแต่ตอเลสผมคิดว่าหลายคนก็คงอาจจะไม่ได้เอาไปเป็นตัวจริง หรืออาจจะเอาไปเป็นตัว backup นะโดยเฉพาะใครที่ไม่ได้ทำ full บาซ่าแต่ถ้าทำ full บาซ่าก็อาจจะเป็นตัวจริงได้นะครับผมจะลด lower body strength เหลือ หก แล้วกัน dexterity ด้วยความที่เราจะยังคง acceleration เป็น เก้าสิบ สีเขียวเข้มเหมือนเดิมเนี่ยก็จะลดอาจจะคงไว้แบบนี้จะไม่จะไม่ลดนะครับแต่สิ่งที่ผมจะต้องจำใจลดอีกแต้มหนึ่งนะเพราะว่า point มันไม่พอนะฮะก็คือ passing ครับจริงๆไม่อยากลดเลยนะ passing เนี่ยตอนนี้มันสี่เอ่อหนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นระดับที่ใช้หนึ่ง point หมดเลยพอระดับที่ห้านะครับแล้วก็ใช้สอง point เป็นแบบเก้าบันไดขั้นบันไดไปนะครับผมไม่อยากลดเลยสี่แต้มแรกแต่ว่า point มันไม่พอที่จะไปใส่ dribbling นะครับอ่ะผมใส่ dribbling ให้ดูก่อนถ้า dribbling เรามี point แค่นี้นะห้า point นะใส่เข้าไป จาก เก้า เป็น สิบปุ๊บ มันไม่พอ มันต้องการอีกหนึ่ง point นะครับ เพราะว่าตอนนี้ progression point เหลือ สอง เราต้องการอีก สาม point ที่จะอัพ dribbling point ที่ สิบเอ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นต้องจำใจลดที่ passing ครับปุ๊บ ถามว่าลดจบสกอร์ finishing ดีไหม เอา passing ไว้ ผมคิดว่าถ้าทรงนี้เราเน้นเน้นยิงดีกว่านะ นิดเดียวมันนิดเดียวจริงๆนะ ผมลด passing ดีกว่านะครับ เอา passing เหลือ สาม นะครับ เราจะได้ progression point เป็น สาม ใช่ไหมก็สามารถใส่ dribbling เป็น สิบเอ็ด ได้นะครับปุ๊บเข้าไป อ่ะเราก็จะได้ball control กับ dribbling นะครับ เป็น เก้าสิบ สีเขียวเข้มแบบนี้ overall ก็จะได้ เก้าสิบสี่ นะครับผมดูฮะ เราจะได้ เก้าสิบ สีเขียวเข้มเนี่ยสามอย่างนะครับ มีspeed ต้นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเพิ่มเรื่องของการครองบอลนะครับให้กับ Ferran Torres มากขึ้นนะฮะครองบอลติดเท้าดีขึ้นนะครับ ball control จังหวะหมุนจังหวะพลิกดีขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็สอดคล้องกับ balance ด้วยนะครับว่าทรงตัวดีมากน้อยแค่ไหนครับ แต่ balance แปดสิบ ต้นๆ แบบนี้ก็โอเคแล้วล่ะ ไม่ได้น้อยจนเกินไปนะครับ ก็ถือว่ายังสมดุลอยู่นะครับ ก็ถ้าเป็นตามผมก็จะเป็นตามนี้นะฮะ สี่ สามสิบเอ็ด แปด หก นะครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาทั้งหมดนะครับผมก็ตามนี้เลยแล้วกัน แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่สามารถอัพค่าทีมได้นะครับ เราใส่stat ล้วนๆไปเลยถ้าอัพวิธีนี้นะฮะ ไปเลย โบนัสสามนะครับ ก็จะเป็น เก้าสิบเจ็ด ยืนปีกซ้ายก็ได้ ปีกขวาก็ได้ ยืนปีกขวาเน้นเปิดมงนะครับ แต่จะตัดเข้ามายิงบ้างก็ได้บางจังหวะ แต่ถ้าเกิดไปยืนปีกซ้ายเน้นตัดเข้ามายิงจะดีกว่า เพราะรับล็อกเข้าเท้าขวานั่นเองนะครับ เรื่องของการครองบอลดีนะฮะสำหรับร่างนี้ ส่วน skill นะครับก็อย่างที่บอกไปสไตล์ roaming flank นะ เป็นจังหวะที่เน้นวกกลับเข้ามา เออบางคนนี่อีกหนึ่งเหตุผลที่บางคนชอบ roaming flank มาตัดยิงมากกว่า เพราะว่าเออถ้าเป็น roaming flank มันจะไม่ค่อยออกไปริมเส้น แล้วก็ไปเส้นหลังมากนักเพื่อจะเปิดโหม่งใช่ปะแต่ว่ามันจะเป็นจังหวะที่เข้ามาข้างในนะตรงกลางมากกว่า เพราะฉะนั้นมันก็เหมาะกับสำหรับการที่เอาไปเล่นปีกซ้ายแล้วยิงเข้าไปข้างในหรือไม่นะครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับอ่าค่าพลังเราก็ได้สวยๆประมาณนี้นะครับผมสวยไหมประมาณนี้นะ ผมคิดว่าลงตัวแล้วนะครับ ส่วน skill ก็อย่างที่บอกไปถ้าจะเกิดอยากได้เป็น special double touch นะครับคุณก็ไปหา flip flap เพิ่มนะครับแล้วก็ใส่พวก skill ยิงติดอาวุธให้เขาหน่อยนะครับผมเพราะว่าถ้าไปเเล่นแบบไม่มี skill ยิงเนี่ยการยิงโดยเฉพาะยิงปั่นอะไรพวกนี้เนี่ยค่าพลังการปั่นค่าพลังการยิงตรงกรอบมันก็ไม่เยอะอยู่แล้วนะครับผมถ้าใส่อาวุธให้เขาหน่อยนะ long range curler long range shooting เนี่ยเป็น skill ที่สำคัญนะสอง skill นี้ส่วน dipping shot กับ rising shot ถ้าใส่เพิ่มก็ได้ครับผมแต่ผมแนะนำสอง skill นี้ก่อนเอาไว้ยิงไกลนะครับเพื่อเพิ่มความแม่นยำมากขึ้นนะครับโอเคสำหรับ Ferran Torres ร่างนี้นะฮะก็มีประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับก็ไปติดตามช่องบอมสกี้รีวิวด้วย
Seen a lot of change,
นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำเดมเบเล่ต่อเลยนะครับผมใน
been through a lot of things.
แนวทางการอัพสอนแนวทางการอัพแบบนี้คลิปหนึ่งนะครับสำหรับเดมเบเล่ส่วนตัวอื่นๆนะครับผมในแพ็ค
Things are not the same as they were a year ago.
นี้มาร์คอันเดแทสเตเกน
All will be okay. I move on each and every day.
เดี๋ยวทยอย ทำให้ตัวอื่นในแพ็ค Spanish นะครับผมก็เดี๋ยว ทยอยทำให้นะครับผมอ่ะโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาต
The past is where it stays,
ไปดูหนังก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time.